เศรษฐีหมดทุกโศกสิ้นโรคภัย นะครับต่อมาก็มี คุณ บุญกล้า ป้องสอนนะครับ ร่วมทำบุญอีกหนึ่งร้อยบาทขอให้ท่านจงโชคดีนะครับขอให้ได้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดิน มีนาหวานให้เขาทำมีนาดำให้เขาเช่าวันนี้เรามาซื้อที่ดินสร้างโบสถ์เนาะ โบสถ์วัดบ้านรุ่งนะครับตำบลรุ่งระวี อำเภอน้ำเกลี้ยง พี่น้องเราก็กำลังทยอยทยอยเข้าสู่สถานลานบุญร่วมบุญร่วมกันเอาทางด้านโน้นก็ติดทองพระ นะครับทางด้านนี้ก็มีพระป่าลอยฟ้าพี่น้องเราก็ไปต่อพระป่าไปฝั่งโน้นก็มีก่อเจดีย์ทราย ฝั่งนี้มีทำบุญโลงศพนะครับทำบุญซื้อโลงศพ ถวายวัดให้กับผีไร้ญาติ นะครับต่อชีวิตโคกระบืออยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะครับต่อบุญต่อกุศล ทองตัวบอกง่ายทองว่าทองควายเนี่ยไข่หายแล้วพี่น้องเด้อ ขอให้รวยขอให้รวยนะครับใส่ตู้เลยจ้าแม่ สาธุขอให้คุณแม่จงโชคดีเด้อความมงคลทุกประการจงผ่านพบ คุ้มครองครบเทพเทวันมั่นรักษาสัพพพุทธานุภาพแผ่ทับทา นำชีวาพาสุขทุกคืนวัน ปวงมงคลทุกประการจงผ่านพร้อม เทพคุ้มครองของท่านมั่นราศี ต่อมาก็มีคุณ อุทัยบุญร่วม หนึ่งร้อยบาทซื้อโฉนดที่ดินขอท่านจงโชคดีซื้อที่ดินซื้อถิ่นที่กำหนด ไว้สร้างโบสถ์คุณค่ามหาศาลซื้อที่ดินสร้างโบสถ์บุญกว่ามหาทาน อธิษฐานให้ดีที่จิตใจเกิดชาติใหม่บุญจะช่วยให้รวยที่ ขอให้มีอย่างน้อยสักร้อยไร่พระไตรขึ้นโบสถ์นะแม่นะติดทองกลางโบสถ์จ้า ตรงโน้นติดทองพระ
อ้อมอ้อม
นะครับ
ไปรอ ไปซอยรอบมันนี่กัน
ติด ติดทองกลางโบสถ์ก่อนนะครับเป็นนิมิตลูกเอกเสกประสาท งามโมภาสมาเฉลิมเสริมสันฐานเป็นนิมิตเตือนตาสาธุการ ท่ามกลางงานบุญพิธีปลูกสีมาเกิดชาติหน้าอย่ารู้เห็นได้เป็นใหญ่ รูปวิไลเป็นเสน่ห์ดังเลขาปิดนิมิตลูกทิศบูรพาให้ก้าวหน้าเกียรติยศปรากฏใจฟังโน้นก็กำลังต่อบุญกันเนาะ ต่อพระป่าลอยฟ้าก็ขอให้สวยกว่าเก่า ขอให้สาวกว่าเดิมเด้อทำการงานก็ขอให้ก้าวหน้า
เออนี่อ่านก่อน อ่านข้อนี้แม่
คุณมานิตรีจันยาซื้อโฉนดที่ดินอีกหนึ่งร้อยบาทขอให้โชคดีนะครับ อย่าไปหลงไว้ตามทางอย่าไปวางไว้บนรถโดยสารนะครับเอาไปไว้ที่บ้านที่เรือนฝั่งโน้นต่อพระป่าทำบุญสวรรค์เนาะ ต่อบุญกันพี่น้องเอ๋ยขอให้โชคดีอยากได้ไก่ยังต้องใช้เอาไก่ต่อ อยากได้ช้างเอาช้างล้อต่อช้างกลางไปสีไก่ต่อไก่ช้างต่อช้างตัวอย่างมี ดีต่อดีนี้ควรจำเป็นตำรานะครับอยากได้ดีก็ต้องดีเอาอารีเอาดีต่อ เราดีชอบดีก็ตอบชอบมาหาฝั่งโน้นก็กำลังก่อเจดีย์ทราย ถวายเป็นพุทธบูชาซื้อทรายถวายวัดเหมือนกวาดสมบัติเข้าบ้าน กินยารู้บกจบยารู้พ่องทางโน้นนะครับมีทำบุญลงศพ เราเป็นผู้ให้ดีกว่าเป็นผู้รับนะครับ ไปตั้งจิตอธิษฐานเด้อสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาทำบุญลงศพนะครับฝั่งตะวันตกก็จะมีถ่ายชีวิตโคกระบือ นะฮะ ต่อมามีคุณแม่อ่อนศรีทองทิพย์ คุณแม่รับโฉนดด้วยแม่แม่อ่อนศรีจ๋า รับโฉนดแม่ เอาไว้เป็นที่ระลึกได้ย่ายเด้อ อ่าฝั่งนี้ก็กำลังบูชาโฉนดนะครับดอกไม้ธูปเทียนทอง ขอให้พี่น้องเราจงประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ มองแสงสุริยาอย่างใกล้ค่ำ แสงเย็นย่ำอัสดงลงเหลี่ยมเขา ค่อยๆเคลื่อนเรือนหายกระจายเงา แสงสีเทาสาบทาท้องฟ้าแดง เห็นตะวันจะลับฟ้าพาให้คิดถึงชีวิตอายุไขใกล้สิ้นแสง ชีวิตเอ๋ยมาขึ้นคล้อยน้ำถอยแรงการแสดง ของชีวิตใกล้ปิดลงนะครับอีกไม่นานนะครับ พวกเราก็
นิวนิวอยู่ไหนนิวเลื่อนรถหน่อยนิว
ต่อมาก็มีคุณแสวงสิริ
นิวรัตน์คำเหลืองเลื่อนรถหน่อยแล้ว
จันดา นะครับสี่สิบบาทขอบคุณคุณแม่นะครับ
เติ้ลเติ้ลมาเลื่อนรถหน่อยแล้ว
ขอบคุณคุณแม่สาธุสาธุโอ้ทางด้านโน้นต่อพระป่ากันเป็นทิวแถวเลย สาธุทำจากเบื้องล่างขึ้นไปสร้างเบื้องบนนะครับดาราในกรุงเทพเขาชอบทำชอบทำ เขาว่าทำบุญกับเทวดาจะได้สวย อันนี้ก็ไปใส่เบอร์สิมนะแม่เด้อไปใส่เบอร์สิมเขียนชื่อนามสกุลคนที่จะสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาเขียนชื่อลงในแผ่นดวงเลยนะ จ้า อ่าเขียนชื่อแล้วก็เดี๋ยวฝากกรรมการเอาขึ้นไปให้ก็ได้ นะครับ คุณนิตยา แช่
เท่าไหร่แม่ เท่าไหร่
ห้าสิบบาทขอให้คนจงโชคดีนะครับให้ได้เป็นเศรษฐีที่นาเป็นราชาที่ดินเด้อก็อำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรแก้ว คุ้มให้แคล้วคลาดทุกข์เป็นสุขของ ด้วยอำนาจธรรมรัตน์ดังฉัตรทองท่านใดจะต่อ บุญต่อกุศลทำบุญร่วมกันนะครับขอให้พี่น้องเราจงโชคดี
จัดโต้จัดโต้เอาลูกกุญแจรถมาให้โซ่โซ่แน่
โชคดีมีความสุขนะครับสุขโขปุญญสะอุจจโย
จะเลื่อนรถ
การสั่งสมก่อสร้างซึ่งทำบุญคือสร้างคุณความดีไม่มีเน่า
อาจารย์โต้
เออสิเขียนรถไอ้นิ้วเขียน
ต่อมาก็มีคุณแม่หนูสายตาล คุณแม่หนูจ๋ารับโฉนดหน่อยคุณแม่หนู
อาจารย์โต้
ขึ้นโบสถ์นะครับ อ่าขึ้นโบสถ์เลย ขอบคุณพี่น้องที่ร่วมต่อก่อกุศลทำบุญร่วมกัน ขอให้ทุกท่านจงโชคดีแล้วก็มีชัยนะครับคืนนี้เราจะร่วมกันบวชเนกขัมมะชีพราหมณ์ สมโภชอุโบสถหลังใหม่นะครับพี่น้องท่านไหนจะทำบุญลงศพก็เชิญนะครับ ทำบุญบริจาค นะครับซื้อลงศพให้กับผีไร้ญาติ
อาจารย์โต้อยู่ไหนอาจารย์โต้
ขอบคุณ น้องครับขอบคุณทุกท่านนะครับสาธุสาธุ